นางกวักคือเทพีหรือสัญลักษณ์แห่งโชคลาภตามความเชื่อของคนไทย โดยเฉพาะในสายพาณิชย์และการค้าขาย โดยเชื่อกันว่านางกวักจะช่วย กวักเรียกลูกค้าเงินทองและโชคลาภให้เข้ามาหาผู้บูชา ลักษณะของนางกวักมักเป็นรูปผู้หญิงไทยนั่งพับเพียบ สวมชุดไทย มือขวากวักเหมือนท่ากวักเรียกคน มือซ้ายวางบนตักหรือถือถุงเงิน บางรูปแบบจะถือดอกไม้เหรียญหรือทอง ความเชื่อและการบูชา นิยมตั้งไว้ที่ร้านค้าบริเวณเคาน์เตอร์หรือทางเข้าร้าน มักมีการจุดธูปถวายน้ำแดงผลไม้และของหวาน บูชาในวันพฤหัสบดีหรือวันดีเพื่อเสริมดวงค้าขาย ที่มา ตามตำนาน ตำนานหนึ่งเล่าว่านางกวักเป็นลูกของ นางเทพรำพึง และปู่โสมเฝ้าทรัพย์ และได้เรียนพระธรรมจากพระศิวลี ทำให้มีบุญบารมีสูงสามารถเรียกโชคลาภมาให้พ่อแม่ได้ บทสวดบูชานางกวักที่นิยมใช้กันเพื่อเรียกโชคลาภ เรียกลูกค้าและเสริมดวงค้าขาย บทบูชานางกวักแบบย่อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบ กวักเงินกวักทองกวักโชคลาภกวักลูกค้า กวักข้าวของเงินทองไหลมาเทมา มานะมานะพุทธังกวักธัมมังกวักสังฆังกวัก ลาภะลาภาภวันตุเม บทสวดบูชานางกวักแบบเต็มตามตำราโบราณ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบ โอมปุริมะทิสายะนางกวักอัญเชิญมาณบัดนี้ ทรงเครื่องนุ่งห่มอันวิจิตรพิสดาร ขวาแบมือกวักเรียกเงินทอง ซ้ายประคองถุงทรัพย์ถุงเงิน จงมาบันดาลบรรเทา ให้ร้านค้าเราค้าขายร่ำรวย โภคทรัพย์ล้นเหลือเกลื่อนกลน เงินทองมามิขาดสาย ลาภผลพูนทวีมีโชคมีชัย ลูกค้ามิได้ว่างเว้น บูชาแล้วเฮงดีนักแล สาธุ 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 เคล็ดลับเสริมการสวด สวดทุกเช้าก่อนเปิดร้านหรือก่อนเริ่มงาน ถวายน้ำแดงดอกไม้หรือขนมหวานตามศรัทธา หากเป็นวันพฤหัสบดีหรือวันพระจะยิ่งดี เคล็ดลับบูชานางกวักเพื่อเสริมโชค เรียกลูกค้าเงินทองไหลมาเทมาแบบสายมูตัวจริง หนึ่ง ตำแหน่งตั้งนางกวัก ตั้งไว้ในร้านค้าโต๊ะทำงานหรือหน้าร้านโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกหรือตะวันออกเฉียงเหนือ ถือว่าเป็นทิศแห่งโชคลาภ ห้ามวางที่ต่ำกว่าพื้นหรือในที่อับชื้นมืดหรือใกล้ห้องน้ำเด็ดขาด สอง ของไหว้ที่เสริมพลัง น้ำแดง นิยมมาก ผลไม้เช่นกล้วยน้ำว้า ส้มหรือองุ่น ขนมหวานไทยหรือขนมที่มีชื่อมงคลเช่นทองหยิบทองหยอด ดอกไม้ ใช้ดอกมะลิดาวเรืองหรือกุหลาบแดง สาม เวลาบูชาที่ดีที่สุด เช้า ก่อนเปิดร้านหรือก่อนเริ่มงาน วันพฤหัสบดี วันครูวันแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันพระ เพิ่มความเป็นสิริมงคล สี่ สวดบทบูชานางกวักอย่างสม่ำเสมอ พร้อมอธิษฐานเจาะจงเช่น ขอให้ค้าขายดีลูกค้าเข้าร้านตลอดได้กำไรดี ห้า หมั่นทำบุญเสริมดวง ใส่บาตรถวายสังฆทานอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทาง ทำบุญกับคนยากไร้จะช่วยเปิดทางโชคลาภ ใครบ้างที่ควรบูชานางกวัก ใครก็ตามที่อยากมีโชคลาภเรื่องเงินทองการค้าขายหรือเรียกลูกค้าก็ควรบูชาได้ทั้งนั้น โดยเฉพาะกลุ่มต่อไปนี้ กลุ่มที่เหมาะกับการบูชานางกวัก หนึ่ง เจ้าของร้านค้า ไม่ว่าจะขายของหน้าร้านตลาดหรือออนไลน์นางกวักช่วยเรียกลูกค้าได้ดี สอง แม่ค้า พ่อค้าออนไลน์ คนขายของใน TikTok Shopee Lazada Facebook และอื่นๆ บูชาแล้วช่วยเพิ่มยอดสั่งซื้อ สาม พนักงานขาย เช่นพนักงานเซลล์ นายหน้า ตัวแทนขายที่ต้องปิดการขายหรือหาลูกค้า สี่ ธุรกิจบริการ ร้านอาหารร้านเสริมสวยร้านนวดร้านกาแฟบูชาเพื่อให้ลูกค้าแน่นร้าน ห้า คนที่หาเงินจากดวงหรือโชคลาภ เช่นนักเสี่ยงโชค ค้าขายทรัพย์สิน ซื้อขายหุ้น นักเจรจาต่อรอง หก เจ้าของกิจการ เอส เอ็ม อี หรือธุรกิจครอบครัว ใช้เสริมดวงป้องกันทางตันให้กิจการเดินหน้าราบรื่น การตั้งนางกวักให้ถูกตำแหน่งเป็นเคล็ดลับสำคัญที่จะช่วยให้พลังเรียกลูกค้าและโชคลาภแรงขึ้น มาดูตำแหน่งที่ดีที่สุดกันเลย ตำแหน่งที่ควรตั้งนางกวัก หนึ่ง หน้าร้าน ใกล้ประตูทางเข้า หันหน้าออกไปทางหน้าร้านเพื่อกวักเรียกลูกค้าเข้ามา เปรียบเหมือนแม่เหล็กดูดเงิน ให้คนเดินเข้ามาไม่ขาดสาย สอง บนเคาน์เตอร์เก็บเงิน เสริมให้เงินเข้าไม่หยุดเงินออกแล้วได้กลับมาอีกหลายเท่า หันหน้าออกหน้าร้านหรือหันไปทางที่ลูกค้าผ่านเห็นได้ชัด สาม โต๊ะทำงานสำหรับฟรีแลนซ์ขายออนไลน์ วางด้านขวาของโต๊ะ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะดีมาก ช่วยให้เจอลูกค้าดีๆคำสั่งซื้อไหลมาปิดการขายง่าย ทิศที่ดีสำหรับตั้งนางกวัก ทิศตะวันออกเสริมพลังรุ่งเรืองเจอแต่โอกาสดี ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศแห่งโชคลาภและเงินทอง ห้ามหันหน้าไปทางห้องน้ำ ถังขยะเพราะเป็นพลังลบ ถ้าอยากบูชาแม่กวักให้ ปัง แบบขายดีไม่มีแผ่วต้องใช้ทั้งศรัทธาบวกวิธีที่ถูกต้อง มาคู่กันเลยนี่คือเคล็ดลับบูชาแม่กวักให้ปังแบบตัวแม่สายมู หนึ่ง ตั้งให้ถูกที่เรียกลูกค้าแบบแรงๆ วางที่หน้าร้าน เคาน์เตอร์ โต๊ะทำงาน หันหน้าออกไปทางที่ลูกค้าจะเดินเข้ามา ทิศแนะนำ ตะวันออกหรือตะวันออกเฉียงเหนือ หลีกเลี่ยง วางใกล้ห้องน้ำ ถังขยะ พื้นต่ำ สอง ไหว้ด้วยของที่แม่กวักชอบ น้ำแดง ฮิตที่สุด กล้วยน้ำว้า ส้ม องุ่น ขนมไทยมงคล เช่นทองหยิบทองหยอด ดอกไม้สด มะลิดาวเรือง หรือกุหลาบ สาม สวดบทบูชาบวกอธิษฐานจิตทุกวัน ก่อนเปิดร้านหรือเริ่มทำงาน สวดพร้อมตั้งใจขอเช่น ขอให้ลูกค้าเข้าร้านเยอะๆ ขอให้มียอดขายปัง ขอให้ลูกค้ารักลูกค้าหลง บทสวดแม่กวักมีให้แล้วก่อนหน้านี้ สี่ หมั่นทำบุญเสริมแรงบวก ใส่บาตรถวายสังฆทานบริจาคให้เด็กคนยากไร้หรือโรงพยาบาล อุทิศบุญให้เจ้าที่แม่กวักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเรา ห้า ศรัทธาบวกขยันบวกไม่หวังพึ่งอย่างเดียว ศรัทธาคือพลังแต่ต้องลงมือทำขยันโพสต์ขยันขายขยันบริการ แม่กวักจะช่วย เปิดทาง ให้เจอคนดีเจอลูกค้าไวเงินไม่ขาดมือ